สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานานักตกปลาครับวันนี้ผมนุกก็ดีกะโหลกกะลาครับตื่นเช้ามา เพราะว่าน้ำปิงมาครับวันนี้เดี๋ยวจะมาตีกระสูบกันนะครับ กับหมายเถื่อนๆของผมนี่แหละหมายนี้แหละ หมายเดิมๆครับที่ได้บ่อยๆเลยเพราะว่ามันจะมีร่องน้ำไหลอยู่ร่องนู้นนะครับ ร่องนู้น เราต้องตีไป เนี่ยครับร่องเนี่ยพวกนี้นะครับ ช่วงน้ำไหลแรงๆเลย กลุ่มลูกปลามันจะ อยู่ชายหาดครับตรงนั้นมันจะมีหาดหาดหนึ่ง เราต้องตีไปให้ถึงตรงนั้นนะครับแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องซ้อหาอะไรเลยคือตีย้ำๆย้ำๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้าปลามันลงมาเดี๋ยวมันซัดเองนะครับเดี๋ยวจะใช้เป็นป๊อปนะครับอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าป๊อปไม่กัดก็จะไปเล่นเป็นมินนาวนะครับเดี๋ยวลองดูว่า จะโดนไหมวันนี้ไป ประมาณเจ็ดโมงแล้วครับตอนนี้ ต้องตียัดให้ถึงฝั่งนู้นครับ สวยตรงนั้น มีลูกปลาอยู่ป่ะไม่รู้ โดนไหมเนี่ยวันนี้น้ำแรงวะ ต้องเอาหกเซนแล้ววะ
นี่เจ็ดอ่ะ
นี่ห้า ไม่มีลูกปลาเลยอะ
อืมแต่น้ำเยอะเลย
โอ้โห
หมดหมด ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโดนกู
โดนของกู
โดนกู
<laughs> ชื่นใจนะเห็นแค่นี้นะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ตัวไม่ใหญ่ แต่เดี๋ยวรู้ น่าโดนแท้ๆโดนของใคร บอสนี่ไม่เจอว่ะวันนั้น
หาตัวเริ่มยาก
มันมีอยู่อะมันไม่กัด
อืม หมดเลย
เคาะช้าๆดูครับ ตุ้ม งัดให้ลอยเลยอะ
ต่อนี่อะไรวะเดี๋ยวหุบเดี๋ยวโผล่
ต่อไม้กิ่งไม้ ตีย้ำไปเรื่อยๆเดี๋ยวปลาก็มาหา ดูดิโอ้ย
ทองอะไรวะ หรือกิ่งไม้อะขึ้นมาละ ทองปลาเนี่ย ตาเล็กแตก ข้างบนเนี่ย
ไหน
ตรงหาดอะ วันนั้นจะจับกี่เซน
เนี่ยมีแบนเนี่ย
มีแบดอะ
อืม เดี๋ยวลองเปลี่ยนน้ำแรงหน่อย อุ้ยโดน โอ้โหหนักด้วยมึง
ต่อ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 ลุกต่อ
มา แปดสิบเจ็ดงัดมา อุ้ยอุ้ย อุ้ยเฮียเลย อย่าติดนะลูก โอ้โหโดนมาเบิ้ล ขาดใช่มั้ง
ติดเหรอ
อ่าหลุดแล้ว มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่องัดดิ
งัดมาดิ อือหือ โดนแต่เช้า โอ้ย โอ้โหไซโล ไซโลดีครับพี่เบิ้ล <laughs>
ไปแย่งว่ะ
โอ้โหโอ้โห พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลจับให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
จับอะไร
เนี่ยผมจะงัดขึ้นเลยนะครับ
ยก
เออ
ดูแล้วมันเกี่ยวดีไหม
โอ้โหใหญ่ครับของแท้ แปดสิบเจ็ดโอ้โห เห็นตัวก่อนนะ โอ้
ไม่เอาเหมือนรอบที่แล้วโอ้โห
ย เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ไม่เอาเหมือนรอบที่แล้วนะ
อ่ะ gripper gripper ป๊อปนชาติโดนเขาแล้ว หุ้ยทำไมมันแรงงี้วะ
ระวังระวังระวัง
เนี่ย โอ้ยสองขอสองขอขอมัน เรียบร้อยครับ สอนเลยได้ไหม อุ้ย
โลกว่า
โลกว่าครับ ป๊อปนัชชาติ ปักดินั่นแหละให้มันได้อย่างนั้น
ร้อย
<laughs>
เข้าไปเลย
โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับพี่น้องครับเช้านี้ ดีนะใช้ขอมานะไม่ทะลุด้วยอ่ะ <laughs> ดูดิ บิ๊กบอส ของแท้ครับตัวนี้ กัดไม่ค่อยแรงเนาะ
อืม
แต่แม่งหนักอื้อเลย
มันวิ่งสวนแนวขึ้นมา
ดีนะผมเอาเนี่ยชุดแปดชุดใหญ่มาเล่นนะชุดตกปลาช่อนนะฮะถ้าเป็นสายหวานนี้คงไม่ได้ตัวแล้วจังหวะนี้
ติดต่อพักหนึ่งไง
โอ้ดูดิโคตรใหญ่ครับ กับป๊อปนาชาติครับตัวนี้ ป๊อปห้าเซน อ่าสุดยอด เพราะว่าฝั่งขนุนน่ะมันจะมี น้ำไหลมีลูกปลาครับ ผมว่าแล้วเราไม่ต้องไปไหนอ่ะเราเตรียมย้ำตรงนั้นแหละ เดี๋ยวปลามันกัดเองครับ โอเค ป๊อปนาชาติ มันหมานเลยวันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปกันครับ โอ้โห
ใจจะวาย
โอ้ย มันไปไงวะเนี่ย
ขึ้นบน
ฮะ
ขึ้นบน
หาเพื่อนมันหาเพื่อน เชี่ยก่อแม่ง ต้องรอรอบเก้าเก็บสายมั้ง ฝั่งนู้นปะวะ เฮ้ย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  ไล่อย่างผมอีกแล้วนะครับนะ เห็นไหม
อยู่ที่เดิมอ่ะ
เออตีให้ถึงฝั่งนู้นดิ เออได้ได้ได้ อุ้ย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 
อุ้ยโดน
มันล่อลูกปลาว่ะ
โดนเหยื่อ
ไงเดินไง
กัดโดนเหยื่อเออ
ล่อของกูเยอะดิ อุ้ยอุ้ยโดนด้วย
นั่นไง เออกูว่ามันกัดเหยื่อ
แบบเหยื่อว่ะ
เออ
ไล่ดิไล่ดิ ยังอยู่ยังอยู่ไอเชี่ยไม่โดนเบ็ด มันตบไปเฉยวะ อุ้ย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  แม่งดุชิบเป่งเลย ตีเหนือมาหน่อยเหนือมาหน่อยดิ มันกัดเหยื่อเล็กป่ะวะ อุ้ยเฮ้ย
นี่ไง
ทำไมมันกัดแต่ของกูวะนะ
เฮ้ย
<laughs> ตีเหนือขึ้นมาหน่อยดิเพื่อน เฮ้ยมันไม่โดนว่ะลองกระตุกช้าดิกระตุกช้าดิ
ไม่เอาแล้ว
เอ้าหายไปไหนวะ เชี่ยแม่ง เอากล้องวิดีโอถ่ายแม่งเลยวะ โอเคครับตอนนี้หมดเวลาแล้วครับ กระสูบยามเช้าของเรา ซัดไปคนละตูมสองตูม นะครับ ได้มาหนึ่งตัว ถือว่าประสบความสำเร็จแหละแค่ชั่วโมงนิดๆไซส์ดีเลยครับ ถ้าตีไปถึงนู่นอ่ะยังไงก็ ย้ำไปเรื่อยๆแหละครับตามร่องลงร่องน้ำเพราะว่ามันมีฝูงลูกปลาเล็กๆนะครับ ที่ว่ายวนไปตามชายหาดเดี๋ยวก็กระสูบลงมาก็ เรียบร้อยนะครับโอเคคลิปนี้ หนึ่งแต้มพอคนละตูมสองตูมปวดขี้